สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐ ณัฐวุฒิครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุน รายการที่จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับ เราก็กำลังมา present เรื่องวิธีการประเมินมูลค่าหุ้น ซึ่งทางกรุงไทยซีมิโก้ของเราเนี่ยกำลังนำเสนอวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นแบบใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยที่คนมักใช้ PE นะครับ เรามาใช้เป็น E ส่วน T ซึ่งเรียกว่า earning yield แทนนะครับ ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ดำเนินเนื้อหามาถึงในช่วงของเรื่องของ Equity Risk Premium นะครับ Equity Risk Premium ก็จะเป็นเรื่องของส่วนชดเชยความเสี่ยง ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในหลาย ๆ ปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของเวลานะครับในบอนด์นะครับที่มี ช่วงระยะเวลาการถือที่ยาวขึ้น ก็จะมีความต้องการส่วนชดเชยความเสี่ยงที่มากขึ้นนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในตัวของ country risk premium นะครับประเทศที่แตกต่างกัน ก็จะมีส่วนชดเชยความเสี่ยงที่ต่างกันนะครับบางประเทศอย่างเช่นไทยกับ US ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยลงทุนในไทยก็อาจจะต้องมีส่วนชดเชยความเสี่ยงที่มากขึ้นนะครับหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็อย่างเช่น เราดูได้ในตลาดพวกบอนด์พวกตลาดเครดิตนะครับพวกกลุ่มนี้เขาจะมีการให้credit rating ก็คือจากพวก Moody จากพวก Fitch นะครับให้เรตติ้งว่าในแต่ละบอนด์ของแต่ละบริษัทเนี้ยมี rate อะไรบ้างตามคุณภาพกิจการ หรือว่าความเสี่ยงทางการเงินทั้งหลายเนี่ยก็จะมีเป็น rank Triple A นะครับ Double A บ้างนะครับ พวกนี้เนี่ยแต่ละ rank ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะมีอัตราผลตอบแทนนะครับหรือตัว yield เนี่ยที่แตกต่างกันไป ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็อยู่บน concept ของส่วนชดเชยความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับก็ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะครับ โดยเราจะลงไปในของหุ้นเป็นโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าเอ๊ะการเปลี่ยนแปลงไปของส่วนชดเชยความเสี่ยงเนี่ยมันจะมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วเราใช้ตัวไหนอยู่นะครับ
ครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ เราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่าตัว Equity Risk Premium เนี่ยถ้าเราหยิบมาใช้ในการประเมิน ไม่ว่าจะเป็น SET Index หรือการประเมินมูลค่าของหุ้นเนี่ย เราจะประเมินกันได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าตัว Equity Risk Premium อย่างที่เราเคยได้เกริ่นไปให้ดูแล้วนะครับว่า Equity Risk Premium แล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีทิศทางนะครับ มันวิ่งอยู่ในกรอบที่เราเรียก มันเป็นแฟลตนะครับ ซึ่งการไม่มีทิศทางของมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่คงที่เสมอไปนะครับ มันมีการเคลื่อนไหวในกรอบเป็น dynamic นะครับ อย่างในชาร์ตนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Equity Risk Premium ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยขยับอยู่ในกรอบ 3-5% นะครับ ตั้งแต่ปี 2013 ลงมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีบางช่วงนะครับที่ขึ้นไปแตะ 5%บางช่วงก็ลงมาแตะ 3%นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลง Equity Risk Premium ที่มันมีความเป็น dynamic แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจที่ในแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราจะลองมาดูนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเศรษฐกิจในแต่ละช่วงนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ
ครับผมอย่างเราจะมาดู Equity Risk Premium นะครับไอตัวส่วนชดเชยความเสี่ยงเนี่ยมันก็คือชดเชยความเสี่ยงจากที่เดิมถ้าคุณลงทุนในพันธบัตรนะครับซึ่งไม่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ยคุณก็จะได้ผลตอบแทนแน่นอนนะครับซึ่งพันธบัตรก็ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่า 2% นะครับพอคุณเริ่มมาลงทุนในหุ้นนะครับที่มีความเสี่ยงขึ้นมานะครับต้องการส่วนชดเชยความเสี่ยงที่มากขึ้นแต่แต่ละช่วงเวลาเนี้ยส่วนชดเชยความเสี่ยงมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างในรูปที่แล้วที่น้องนัทเอามาให้ดูนะครับตรงนี้เองนะครับมันก็จะมีพวกตัวเลขเศรษฐกิจมากมายนะครับที่จะมีผลกับส่วนชดเชยความเสี่ยงในแต่ละช่วงเวลาครับ ทีนี้เรามาดูเนี่ยในเชิงตัวเลขเศรษฐกิจมันมีเยอะมากนะครับ เราเอามาให้ดูหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับเราเห็นว่ามันก็ขึ้นลงยึกยึกยือนะครับ ไม่มีความสัมพันธ์กันไม่มีความ รูปแบบอะไรแน่นอนมากมายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเราทำจริงๆเนี่ยเวลาเราจะมาใช้หรือหา Equity Risk Premium จริงๆนะครับมันก็ต้องมีกระบวนการที่จะนำมาใช้นะครับซึ่งเดี๋ยวน้องนัทใช้วิธีไหนนะครับ
ก็อย่างที่พี่ได้เกริ่นนะครับว่าตัวภาวะเศรษฐกิจเนี่ยที่หยิบเข้ามาเนี่ยมันมีหลายตัวมากนะครับหลายตัวมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะ ต่างจากอดีตค่อนข้างเยอะเลยนะครับคำถามคือแล้วตัวไหนล่ะครับที่จะมีผลต่อ Equity Risk Premium นะครับซึ่งก็นำมาสู่วิธีการที่กรุงไทยซีมิโก้เองเนี่ยได้นำมาใช้ในการประเมิน Equity Risk Premium นะครับจากภาวะเศรษฐกิจนะครับเราใช้วิธีที่เราเรียกกันว่า Multiple Regression Analysis นะครับในการไปทดสอบหาความสัมพันธ์นะครับของ Equity Risk Premium กับตัวแปรทางเศรษฐกิจนะครับหลายตัวเมื่อกี้ที่หยิบมาให้ดูนะครับ ผลสรุปที่เราหลังจากเราทดสอบออกมาเนี่ยเราได้ตัวแปรเศรษฐกิจที่มันมีความสำคัญและมันมีความสัมพันธ์กับ Equity Risk Premium ของหุ้นเนี่ยได้ทั้งหมดประมาณ4ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวของ ตัว bond yield ของไทยนะครับอายุ10ปีนะครับแล้วก็ตัวของเงินเฟ้อนะครับตัว CPI นะครับแล้วก็ตัวของ EPS growth นะครับเราใช้ของ MSCI Asia ex Japan นะครับจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ใน MSCI Asia ex Japan เนี่ยมากที่สุดนะครับถ้าเทียบกับ global หรือเทียบกับตัวของ emerging market นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวของราคาน้ำมันนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันซึ่งตลาดหุ้นไทยเองก็มีหุ้นที่เป็นน้ำมันอยู่ในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันนั้นก็กระทบต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานซึ่งหุ้นในกลุ่มพลังงานก็กระทบต่อ SET Index เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น4ตัวนี้จะเป็น4ตัวที่เราหยิบเข้ามาทดสอบนะครับ ผลหลังจากที่เราทดสอบนะครับเราได้ค่าทางสถิตินะครับค่า p-value ทั้ง4ตัวเนี่ยต่ำกว่า 5% เลยนะครับแล้วก็ค่า R square อยู่ที่ประมาณ 82% นะครับซึ่งมันหมายความว่า4ปัจจัยนี้เนี่ยที่เราหยิบมาทดสอบนั้นมันสามารถใช้ประมาณการ Equity Risk Premium ในอนาคตได้นะครับ เราลองมาดูทั้ง 4 ปัจจัยนะครับ จะเห็นได้ว่าใน 4 ปัจจัยนี้ในอดีตกับปัจจุบันก็ต่างกันนะครับ ในอดีตบางตัวเนี่ยเป็นขาลงมานะครับ ปัจจุบันนี้กลับเป็นขาขึ้นแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า 4 ปัจจัยเศรษฐกิจมันสัมพันธ์กับ Equity Risk Premium แต่ใช่ว่าเราจะหยิบข้อมูลในอดีตมาประมาณการในอนาคตเลย อันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจึงได้ต้องมีการนำทั้ง 4 ปัจจัยทางเศรษฐกิจมาทำการประมาณการในอนาคตซะก่อนนะครับ ว่าตัวเลขที่เหมาะสมในอนาคตเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเลขพยากรณ์ของ 4 ปัจจัยเศรษฐกิจมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาทำการประเมิน Equity Risk Premium ที่เหมาะสมในอนาคต ซึ่งค่าที่ได้เราจะให้พี่วิกดูนะครับ ว่าค่าที่ได้มันจะออกที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ครับผมก็จาก regression model นะครับเราจะได้เป็นสมการมานะครับทีนี้เนี่ยในตัวเลขเศรษฐกิจทั้ง 4 เมื่อสักครู่นี้นะครับมันมีตัวเลข forecast อยู่แล้วนะครับในตลาดนะครับใน World Bank นะครับใน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของไทยเนี่ยตัวเลขพวกนี้จะมีออกมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถนำตัวเลขพวกนี้นะครับมาใส่ในสมการ regression ที่เรารันมาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อคาดการณ์ในสำหรับตัวเลข Equity Risk Premium สำหรับปี 2022 ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับสมการณวันนี้เนี่ยแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์ณวันนี้นะครับเรารันออกมาแล้ว ได้ตัวเลข Equity Risk Premium ประมาณ 3.9% นะครับก็หมายความว่าส่วนชดเชยความเสี่ยงเนี่ยถ้าจะลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ต้องการผลตอบแทนที่มากกว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 3.9% นะครับซึ่งตัวเลขนี้เองนะครับจะถูกนำไปใช้ต่อไปในการประเมินมูลค่าหุ้นหรือประเมินดัชนีนะครับประเมิน target ของตลาดได้นะครับ ครับก็มาเข้าสู่เนื้อหานะครับชวนกันคิดนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆของซีรีส์นี้นะครับซีรีส์นี้เนี่ยหลังที่เราบอกไปในตอนต้นนะครับเป็นซีรีส์วิธีการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับซึ่งเนี่ยเราก็ไล่เรียงแต่ละสมการมานะครับเราบอกว่าเราเปลี่ยนวิธีประเมินมูลค่าหุ้นจากที่นิยมใช้กันเนี่ย PE มาเป็น earning yield ก็คือ E ส่วน P แค่กลับเศษเป็นส่วนเท่านั้นเองแต่ด้วยวิธีการใหม่นี้นะครับจะทำให้เราสามารถใส่ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับใส่มุมมองทางด้านบอนด์นะครับใส่มุมมองตลาดการเงินนะครับ asset allocation ทั้งหลายเข้ามาในวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นทำให้เราสามารถประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เราก็มาทวนสูตรกันหน่อยนะครับเราบอกว่าวิธีประเมินมูลค่านะครับ ของหุ้นเราก็ใช้ E นะครับเป็น EPS นะครับตรงนี้คือกำไรต่อหุ้นอย่างในที่นี้เราเอาของ SET มานะครับเรากำลังประเมินดัชนี SET กันอยู่นะครับ หารด้วย required rate of return นะครับ required rate of return เนี่ยมันก็จะเป็น ตัว earning yield นั่นแหละครับก็คือ E ส่วน P ที่ได้บอกไปนะครับซึ่งเราก็หา ตัว required rate of return นี้ด้วยสมการ CAPM นะครับ CAPM ก็คือ RF risk free นะครับหรือว่า bond yield นะครับปัจจุบันนะครับบวกกับ equity risk premium เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็คูณ beta นะครับ สำหรับเรื่องของ beta เนี่ยวันนี้เราจะใช้ beta ที่1นะครับเพราะว่าเราประเมินตลาดนะครับเดี๋ยวในตอนถัดๆไปเนี่ยเราจะมาคุยลงลึกกันต่อนะครับเพราะว่าในหุ้นแต่ละตัวก็จะมี beta ของเขาที่เป็นความแตกต่างไปจากตลาดของเขานะครับซึ่งไว้ประเมินมูลค่าหุ้นแต่ละตัวนะครับณวาระนี้เนี่ยเราเน้นที่ bond yield นะครับแล้วก็ earning yield ในการประเมินก่อนนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยเราก็บอกไปแล้วนะครับ risk free หรือว่า bond yield อยู่ที่ 2% นะครับที่เป็นคาดการณ์ปีหน้านะครับ ในส่วนของ Equity risk premium เนี่ยเรารันสมการมาแล้วด้วยคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจในปี 2022 นะครับเรามองว่าตัวเหมาะสมของ risk premium ในปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 3.9% นะครับ พอเอา 2 ตัวเลขนี้มาบวกกันนะครับมันก็จะอยู่ที่ 5.9% นะครับตัว EPS นะครับ อยู่ที่ 96 บาทนะครับอันนี้ก็คือคาดการณ์กำไรของ SET ในปีหน้า หาร 5.9 นะครับเราก็จะได้ SET Target หรือว่า SET Index นะครับว่าราคาเหมาะสมเนี่ยหรือดัชนีที่เหมาะสมอยู่ที่ 1,630 จุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นเป็นตอนนะครับในเนื้อหาของซีรีส์นี้นะครับที่วิธีประเมินมูลค่าใหม่ของเราที่เราสามารถใส่ตัวเลขเศรษฐกิจทั้งหลายเข้ามานะครับวิธี PE เดิมนะครับเราก็แค่บอกว่าเอ๊ะหุ้นกำไรเท่านี้ PE 15 แล้วกันเนาะ PE 20 แล้วกัน หรือว่าเราไปบอกว่าอ๋อเราไปหาค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับในอดีตเนี่ย PE เขาเคยเทรด15 เท่าบวก1 standard นะครับหรือทางสถิติเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีก1ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเป็น 17 เท่าแล้วกันแล้วก็คูณ EPS นะครับวิธีใหม่ของเราเนี่ยเฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใส่พวกภาพของเศรษฐกิจภาพของ bond yield เข้าไปได้ดีนะครับก็เลยนำมาเสนอกันนะครับผม
ก็เมื่อกี้เราลองประเมิน SET Index ที่เหมาะสมไปแล้วนะครับว่ามันควรจะอยู่ประมาณสัก 1,630 จุดนะครับแต่ถ้าเราลองอีกเวิร์กช็อปหนึ่งดูนะครับว่าถ้า SET Index มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละครับมันอยู่ตรงแถวๆ 1,700 จุดเนี่ยเราจะลองมาคิดดูว่าตรง 1,700 จุดเนี่ย SET Index นั้นให้ Equity Risk Premium เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ขอใช้ตัวอย่างเดิมนะครับ EPS ที่ 96 บาทนะครับ Risk Free 2% เหมือนเดิมนะครับตัวที่เปลี่ยนก็คือตัว SET Index นะครับเราจะลองมาคำนวณ ERP ดูนะครับ ERP ก็คำนวณได้จาก EPS นะครับหารด้วย SET Index นะครับ EPS คือ 96 บาทนะครับหารด้วย 1,700 จุดนะครับแล้วก็ลบตัว Bond Yield 2% ออกไปนะครับก็จะได้ 3.6% นะครับถ้าเราได้ค่านี้แล้วลองเอาไปเปรียบเทียบนะครับว่าเราบอกไปแล้วว่าที่เหมาะสมจริงๆของ Equity Risk Premium กับเศรษฐกิจในภาวะแบบนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 3.9% นะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าเราซื้อตรงแถวๆ 1,700 เนี่ย Equity Risk Premium ที่นักลงทุนได้จริงๆเนี่ยมันจะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ 3.6% ซึ่งมันต่ำกว่าที่เราประเมินกันไว้นะครับนั่นหมายความว่าแถวๆ 1,700 ถ้านักลงทุนอยากจะซื้อนะครับนักลงทุนก็จะได้รับผลตอบแทนที่คาดหวังเอาไว้แล้วก็หักลบตัว risk free ออกไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.6% นะครับซึ่งมันค่อนข้างจะต่ำนะครับ เรามาดูอีกเวิร์กช็อปหนึ่งนะครับในกรณีที่ Bond yield นะครับกำลังจะขยับเป็นขาขึ้นนะครับก็เข้ากับสภาวะในช่วงแบบนี้เลยนะครับเราลองใช้ EPS เท่าเดิมนะครับ96 บาทนะครับแล้วก็ตัว Equity Risk Premium เราขอกลับไปใช้ที่เหมาะสมนะครับคือ 3.9% นะครับแต่เราจะขยับตัว Risk Free ขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ย 2% เนี่ยขยับมาใช้ 2.5% นะครับผลที่เราประเมินตัว SET Index ที่เหมาะสมนะครับจากสูตรเดิมเลยนะครับ EPS 96 บาทหารด้วย Risk Free 2.5% นะครับบวกด้วย ERP หรือ Equity Risk Premium ที่ 3.9% นะครับเพราะฉะนั้น Equity SET Index ที่เหมาะสมสำหรับ Risk Free 2.5% นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 จุดนะครับก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่ bond yield มันขยับขึ้นนั้นมันทำให้ตัว SET Index นั้นมีการปรับตัวลดลงนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นผลนะครับที่เราเอามาแสดงให้เห็นนะครับ อย่างที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเวลา bond yield ขึ้นนักวิเคราะห์บอกหุ้นลง bond yield ขึ้นหุ้นลงเนี่ยเราเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าเหตุผล logic นะครับมันคืออะไรนะครับ อันนี้เราทำคำนวณให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าหลักทางการเงินเนี่ยที่เป็นพื้นฐานนะครับก็คือ CAPM เนี่ยมันสะท้อนอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือถ้า bond yield ขึ้นนะครับ มันก็จะกดดันนะครับให้ตัวดัชนีนะครับมีผลนะครับที่อ่อนตัวลงไปได้นะครับ ก็สำหรับในฝั่งของความเสี่ยงนะครับEquity Risk Premium มันก็จะมีส่วนชดเชยนะครับไปในแต่ละภาวะเศรษฐกิจนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ดำเนินเนื้อหานะครับมากันพอสมควรนะครับ ใน EP นี้ก็จะเป็นตัวของส่วนชดเชยความเสี่ยงนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนนะครับ ติดตามนะครับ จริงๆ EP เนี้ยถ้าฟังเดี่ยวๆเนี่ยมันก็จะยังงงอยู่นะครับว่าเอ๊ะแล้วมันมาจากไหนนะครับ ก็อยากให้ย้อนกลับไปดูนะครับใน EP ก่อนก่อนๆนะครับ ตั้งแต่ EP แรกเป็นต้นมาเนี่ยท่านจะสามารถนำกลับไปประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ หรือนำกลับไปประเมินดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เป็นระบบนะครับ แล้วก็พวกตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยก็มาตามจากบทวิเคราะห์ของเราได้นะครับ ก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนทุกเช้าวันเสาร์ 10 โมงเช้านะครับ ก็จะเจอกับเรา 2 คนนะครับ ช่องทางหลักๆ ก็จะมี Facebook กับ YouTube ของทางกรุงไทยซีมิโก้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ